สวัสดีครับผมทศข้อมันขมวงครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน จุตับครับจุตับ มีหลายอย่างครับจุตับมีเนื้อ ครับ เราโดนกินเทื่อนึงครับผม มีตับมีเนื้อครับ สดๆครับตับ น้ำจิ้มก็ตามสูตรไผสูตรมันนะครับผมครับ กินเพียใส่เพียใส่ใบมะกรูดใส่หอมใส่หยังนะครับตามสูตรของไผของมัน แต่ทุกคนมัก ต้องโดนกินเทียนึงครับ บ่ค่อยได้บ่มันคนมักเนื้อปานใดแต่ว่าก็พอกินได้เราโดนกินเทียนึงก็วันนี้ก็ลองมา ซิมเบิ่ง จุตับเห็นว่ามันแซ่บก็เลยลอง มันนี่ว่าจักหน่อยนะ มีก้อยพร้อมครับก้อยปลา ก้อยปลาสร้อยครับใส่ไข่มดแดงแซ่บๆนี่ครับก้อยปลาสร้อย ครับผักก็มีครับ มีแตงกวามีบักเขือมี โหระพามีผักกาดขาวครับครบสูตรครับผักก็มี สุดยอดเลยปลาทูก็มีพร้อม ปลาทูตัวหนึ่งครับ ลองมึงครับมากินทั้งวันครับ สูตรไปสูตรมันนะครับ ลองมึงนะนี่ครับ อร่อย ผู้สร้างดีเลยครับฝีมือ เฮ็ดเองกินเองครับ ก้อยปลา ครับก้อยปลา อันคนใดบ่มักกินดิบก็ เอาไปคั่วได้ครับใส่ไข่มดแดงใส่มดแดงนี่ครับ ใส่มดแดงพร้อม คนอีสานส่วนมากก็ กินอยู่ครับได้โดดกินเทียได้ ได้โดดกินเทียหนึ่งได้ครับอย่ากินดิบหลายครับ สุดยอดเลย ก้อยปลา ก็พร้อม กาดขาว ใส่ไปเลยครับ กินผักดีครับผักดิบกินมีประโยชน์ครับแต่ต้องล้างให้สะอาดครับ ยอดเลย เดี๋ยวจะให้มักครับตอนหน่อยตอนใหญ่เดี๋ยวจะคนมักครับ เอาพางหน่อย แตง เนื้อสดพร้อมครับ เนื้อสัน เนื้อวันเนื้อแถว บ้านนอกเข้ากับส่วนมาก เนื้อส่วนมากที่สดครับสดแล้วก็บ่ค่อยมีกลิ่น เนี่ย ยามเช้าก็ไปซื้อแต่เช้าครับอยู่บัดตะทองครับ ครับ ตัวที่นำ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ อากาศดีฝนตกเบิดมื้อเลยมื้อนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝน พายุเข้า เลยหาแนวอยู่แนวกินมาลองเบิ่ง เดี๋ยวเฮาก็มีแนวกินเรื่อยๆครับ นี่ก้อยปลาแน่ เนื้อแน่ ไข่มดแดงก็มีครับจากบ้านนอกนะครับ ก้อยปลาสอย ใส่ไข่มดแดงครับ นี่ครับพักยังไงก้อยปลา พ่อเมฆก็แซ่บครับ ผักกาดแตงกวาเกลือ ชูน้ำเนี่ย สุดยอด เราอยู่มากินครับ มีตอนเสี้ยนเลยครับตอนปราบเสี้ยนเลยนะ ตัวเขาไม่ใหญ่ ใส่ใบมะกรูดแน่หน่อยครับหอมครับผมกาไปได้เลยคือใบมะกรูดเนี่ยหอม ผักกาด มีความสุขในการกิน ยอดแล้ว ก้อยปลาตำโดยก้อยปลา ก้อยปลาสร้อย ใส่ไข่มดแดงแซ่บๆลูกโดดน้ำครับนี่พริกน้ำ ครับ พริกน้ำ นี่ก่อนเลย มะเขือน้ำหน่อย มะเขือกรอบดีครับ พออยู่พอกินครับ ของทุกอย่าง แตงกวามะเขือจุบันเท่ากับปลูกเองได้ครับ ปลูกได้ทุกอย่างโหระพาอากาศปลูกเองครับไม่ต้องไปซื้อเขาครับ นี่รัฐบาลให้ปลูกไว้เลยครับ ปลูกน้ำขายน้ำ อยากกินก็ขายครับ พริกเขาก็ปลูกเองครับตัวอย่าง ตอนนะครับ ก่อน ครับ ใบมะกรูดละลายนี่หอม ครับสุดยอด ครับ นักกว่า หัวผ้าหน่อย รู้สึกดีครับรู้สึกดี โดนกินเทียงเนาะครับ อูมามิ กรอบนุ่มลึก หวานครับ กินมั้งนะ มือไข่อยู่ครับ หลายอย่าง ก้อยปลายัน ก้อยปลาน้ำ เนื้อน้ำปลาทูน้ำ ยอดทั่วมี รู้สึกว่าที่ เริ่มยิ้มแน่นะครับ <laughs> หลายอย่างก้อยปลาอาหารทุกอย่างบ้านเฮาหาอยู่หากินเพราะไรครับอยู่บ้านนอก ยโสธร ครับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวก็จังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับทดคนบ้านคำม่วงครับมื้อนี้มาแซ่บครับซอยจุ๊ตับเนื้อ ครับ แล้วก็ก้อยปลาสอย แซ่บๆครับวันนี้ แซ่บๆครับวันนี้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทดคนบ้านคำม่วงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ